Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงสานต่อความเป็นตำนานของรถครอบครัวยอดนิยมในประเทศไทย ด้วยการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความเรียบง่ายและความหรูหรา ตัวถังได้รับการปรับปรุงให้โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น เส้นสายที่คมชัดและลงตัวให้ความรู้สึกคล่องตัวในทุกมุมมอง ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่เพิ่มความสว่างและประหยัดพลังงาน ขณะที่ชุดไฟท้ายถูกออกแบบให้ดูโมเดิร์นและปลอดภัยมากขึ้นในทุกสภาวะการขับขี่ โดยรวมแล้วรูปลักษณ์ใหม่ของ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความเป็น Wave ที่ทุกคนคุ้นเคยแต่เติมเต็มด้วยความทันสมัยที่โดดเด่น หัวใจหลักของ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก คือเครื่องยนต์ สี่ จังหวะขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเก้า ซีซี ที่ได้รับการพัฒนาต่อเนื่องให้ตอบโจทย์ทั้งความประหยัดและความทนทาน เครื่องยนต์ใหม่มาพร้อมเทคโนโลยี พี จี เอ็ม เอฟ ไอ หรือระบบหัวฉีดอัจฉริยะที่ช่วยควบคุมการเผาไหม้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ไม่เพียงแต่ให้กำลังที่เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน แต่ยังคงรักษาความประหยัดน้ำมันที่เป็นจุดขายสำคัญของเวฟมายาวนานด้วยอัตราสิ้นเปลืองที่สามารถวิ่งได้ไกลกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อลิตรอีกทั้งยังลดการปล่อยมลพิษให้น้อยลง เพื่อสอดคล้องกับมาตรฐานสิ่งแวดล้อมระดับสากล สิ่งที่ทำให้ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้รับความนิยมมายาวนานคือความสะดวกสบายในการใช้งาน รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยกระดับสิ่งนี้ขึ้นไปอีกขั้นเบาะนั่งถูกออกแบบให้กว้างและนุ่มขึ้น เพื่อรองรับทั้งผู้ขับและผู้โดยสารได้อย่างสบาย ช่องเก็บของใต้เบาะสามารถใส่หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบหรือของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันได้ ระบบสตาร์ทมีทั้งแบบมือไฟฟ้าและแบบเท้า เพื่อให้เหมาะสมกับทุกสถานการณ์ ด้านช่วงล่างปรับจูนใหม่ให้ดูดซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ช่วยให้การขับขี่ในสภาพถนนที่หลากหลายเป็นไปอย่าง Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงใส่ใจเรื่องสมรรถนะและการประหยัด แต่ยังมุ่งเน้นไปที่ความปลอดภัยด้วย ดิสเบรกหน้าแบบใหม่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการหยุดรถ พร้อมระบบเบรกหลังแบบดรัมที่คงทนและง่ายต่อการบำรุงรักษา ไฟหน้าเลดความสว่างสูงช่วยเพิ่มทัศนวิสัยยามค่ำคืน นอกจากนี้ยังมาพร้อมมาตรวัดแบบอนาล็อกผสมดิจิทัลที่อ่านค่าได้ง่ายและทันสมัยยิ่งขึ้น โดยยังคงความทนทานและใช้งานได้จริงตามสไตล์รถครอบครัว สุดท้าย Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาความคุ้มค่าในด้านราคาและการบำรุงรักษา ค่าอะไหล่ที่ไม่สูงการซ่อมบำรุงที่ง่าย และความทนทานของเครื่องยนต์ทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ว่า Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยังคงเป็นคู่หูที่เชื่อถือได้ในทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาคนทำงานหรือครอบครัวทั่วไปต่างก็สามารถเลือก Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นรถคู่ใจได้อย่างไม่ลังเลความนิยมที่สืบต่อมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีทำให้ Honda Wave ไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์แต่เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคนไทย และรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็พร้อมแล้วที่จะก้าวต่อไปกับความต้องการของคนรุ่นใหม่